วันนี้เราขับรถจากเมืองนาฮะขึ้นไปทางเหนือค่ะ จะเที่ยวอะไรกันบ้างนั้นไปพร้อมๆกันเลย
นี่คือซากุระในเขต Motobu ที่ Okinawa นะจ๊ะ สีเข้มๆ
ใช่แล้วค่ะ ซากุระของ Okinawa จะสีเข้มกว่าภูมิภาคอื่นๆ
แต่ฝนตก แต่ถือว่ามันทนอยู่เนาะ
ซากุระของ Okinawa จะบานในช่วงปลายมกราคมถึงต้นกุมภาพันธ์ ราวๆสองสัปดาห์ค่ะ และสถานที่ชมซากุระหลักๆของ Okinawa ก็อยู่ในเขต Motobu เช่นที่นี่ มีชื่อว่า Yaedake Sakuranomori Park ค่ะชมซากุระเสร็จพวกเราก็มุ่งหน้าไปยังพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำ Churaumi กันต่อค่ะ
เย้ โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ ชิราเออ Churaumi Aquarium ที่ Okinawa นะจ๊ะแล้วก็ตอนนี้ก็หลังจากรอคอยนานมาก ห้าสิบหกสิบ นาทีกว่าจะได้โต๊ะริมริมตู้
กินข้าว
ใช่
การดูปลา
ใช่
ในอควาเรียม
แล้วแถมข้าวรอนานมาก <laughs> เพราะว่าต่อคิวนานมากเลย แนะนำว่าใครที่อยากได้โต๊ะริมตู้อย่างนี้ให้ไปซื้อข้าวก่อนแล้วค่อยมานั่งรอ
หรือไม่ก็
ใกล้ถึงคิวเนอะ
ไม่ก็มานั่งทานอย่างเดียวแล้วก็ไปนั่งกินดีกว่าไม่เสียเวลา
โอ้ใช่ใช่ แต่ว่ายังไม่ได้ลองชิมเลยว่าอร่อยหรือเปล่า ก็เดี๋ยวกินเลยแล้วกันนะแค่นี้ก่อน <laughs> เรื่องกินเรื่องกินเรื่องใหญ่
ไม่ไกลจาก Churaumi เราก็แวะไปยัง Bise-Fukugi TreeRoad ก่อนสี่โมงเย็นจะมีเกวียนเทียมควายสไตล์ Okinawa ให้นั่ง แต่เราไปถึงกันช้าตลาดวายแล้วค่ะ อดเลย
แถวนี้มันจะเหมือนกับว่าไอ้เนี่ยเนอะมันเป็นแบบต้นไม้สูงๆอย่างเงี้ยโอ้ตรงนี้ร้านโอ้ยร้านนี้ก็เปิดอยู่โอ้โหจริงๆเราเดินเล่นเราแวะร้านเนี้ยจอดรถแล้วก็เดินเล่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็มากิน
บอกจอดร้านเขาได้ไหมเดี๋ยว
เออ
และสุดท้ายก็มาตายรังที่คาเฟ่ค่ะ แหมแต่คาเฟ่ใน Okinawa มาแล้วฟินทุกร้าน ร้านนี้ก็เช่นกันค่ะ ถึงไม่ได้นั่งเกวียน แต่ก็ไม่เสียเที่ยวเลยที่แวะมาแถวนี้ล่ะ